เสียงสู้กับรถจักรไอน้ำเหรอ
ไม่ดัง
โปรดระวังอันตรายนะครับขณะนี้ขบวนรถพิเศษนะครับนำเที่ยวขบวน 901 รถจักรไอน้ำกำลังเข้าสถานีอยุธยานะครับโปรดระวังอันตรายนะครับ
แม่ควันดังมากพ่อ
ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา โปรดทราบนะครับท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะก่อนจะลงจากขบวนรถนะครับผู้โดยสารที่นำเที่ยวมาจากขบวนรถเที่ยวนี้นะครับ กรุณานะครับนำสิ่งของที่มีค่าของท่านนะครับนำติดตัวลงมาด้วยนะครับเนื่องจากขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อส่งผู้โดยสารแล้วนะครับจะเคลื่อนไปจอดที่ด้านทิศเหนือนะครับ ทำให้สิ่งของท่านหายได้นะครับสูญหายได้นะครับ สิ่งของที่นำติดตัวนะครับกรุณาลงนำติดตัวของท่านไปด้วยนะครับขอบคุณครับ